ถ้าพี่ชอบความเสียว หนูจะพามาเที่ยวฟูจิคิวนะคะ Let's go พอมีไง ให้เลยว่าสนุกที่สุดแล้วก็เสียวที่สุดในชีวิตตั้งแต่เล่นมา
โคตรดี
ตุ้มแม่เสียวแบบตุ้มแม่
น้ำก็แตก
อยากเล่นอีกโว้ย ไม่กล้าเล่นอ่ะไม่กล้าเล่นหรอ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ FUJI Q Highland แล้วค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าพี่ชอบความเสียว หนูจะพามาเที่ยวฟูจิคิวนะคะ ตอนนี้คือ0
ที่จริง
องศาบวกกับมีลมด้วยนะคะ
ในร่างพวกเราแต่ละคนอ่ะมีแผ่นไอ hot pack อ่ะติดกันเต็มหมดตั้งแต่หัวจนเท้านะฮะตอนแรกเราเข้าใจกันว่ามันเปิด9โมงที่จริงฟูจิคิวเปิด10โมงซึ่งตอนนี้เป็นเวลา
แต่เขาเปิด กี่โมง
9โมง14นาที
เขาต่อคิวกันยาวมาก
แต่ว่าคนต่อคิวเข้าไปเรียบร้อยแล้วที่จริงอ่ะทุกคน เรามาถึงเป็นคนกลุ่มแรกเว้ย
ใช่เราลงมาแล้ว
กลุ่มแรกเลย
ตอนแรกนึกว่ามาล้างค่ะไม่ได้ล้างนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวเราพอเขาเปิดประตูปุ๊บเดี๋ยวเราจะ
เออ เราจะวิ่งเป็นซอมบี้เข้าไป
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันข้างในค่ะเย้ จะปกติ ชิทู Let's go พอมีไง
นี่เราก็เร็วแล้วนะ
Did you know that Fuji Q Highland has an app?
เรา คนเร็วมากกว่าก็คือเราอาจจะถ่ายบนเครื่องเล่นให้ทุกคนดูไม่ได้นะคะเพราะเครื่องนี้มันเหวี่ยงมาก
ยกเว้นเครื่องนี้เครื่องเดียวที่ถ่ายไม่ได้เพราะว่ามัน่แรงสุด
ใช
เก้าอี้เขาหมุนไม่อิสระ
โอ้
คนดิ
my god ทุกคนคะตอนนี้เราเล่นเครื่องเล่นเอเจนต์เกิร์แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นเครื่องเล่นที่ให้เลยว่าสนุกที่สุดแล้วก็เสียวที่สุดในชีวิตตั้งแต่เล่นมาคือจำได้ว่าตอนที่ไปเล่น
ได้ก่อน
Dream World Tornado หรือว่าไปเล่นที่แบบเสียวๆอย่างอื่นรถไฟเหาะคือมันเสียวแบบกลัวตายอ่ะแต่เนี้ยคือมันเสียวแบบสนุกอ่ะ
อืม อืม
คือขาสั่นแล้วก็แบบ โอ้ my god โอ้
ที่จริงอะซื้อตั๋วมาเล่นอันนี้ก็คุ้มแล้วอันเดียวอะ
จริงๆอยากเล่นอีกประมาณสัก10 รอบไปคิดดูดิมันเป็นความเสียวที่แบบขาสั่นอ่ะตอนนี้มือก็สั่นนะคะเพื่อนอาจจะงงทุกคนรู้สึกไงบ้าง
พี่ผมรีวิว
โหโคตรดี
ที่อยากไปถ่าย
ดีแบบว่าหาเครื่องเล่นแบบนี้ไม่ได้แล้วอ่ะที่อื่นเนาะ
อยากเล่นอีกรอบปะ
เอออยากต่อเลยได้ปะ
อยากเล่นอีกสักรอบอ่ะแต่อยากจะบอกว่าเป็นแบบวิวที่สวยที่สุดพอขึ้นไปอ่ะก่อนที่มันจะวืบลงอ่ะทุกคนต้องมาลองนะคะใครที่มาได้มาแถว ฟูจิเดี๋ยวเราไปต่อเครื่องอื่นกันก่อนนะคะหวังว่าเขาจะให้เราแอบถ่ายมาได้สักนิดนึงเนาะจะได้เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ให้ดูออฟฟิศของเราวันนี้นะคะสาวรัสเซีย สวยมากอ่ะ เหมือนขนมเลย โรยน้ำตาลไอซิ่งนิดหน่อย
두근 너만 떠올리는 내 맘은 매일 매일 설레이는 예감으로 가득한 걸. 처음 널 만났을 때의
เครื่องที่เราจะไปเล่นเครื่องต่อไปคือเครื่องอะไร
เดี๋ยวเราไปดูแถวกันก่อนครับว่าอันไหนสั้นกว่ากันระหว่างทาคาบิชะหรือว่าโดดังปะ
เดี๋ยวเราจะมาเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังว่าเราจะไปเล่นเครื่องไหนบ้างไหนอ่ะอุ๊ยแอบดูเขาเล่นไหมตรงนี้คือตอนที่แบบวิวสวยที่สุดเลย
อะไร
อ๋อมันคืออันนี้ใช่ปะที่ตกลงมาแล้วเสียวสุด
ใช่อันนี้ที่จะบอกว่าพักแป๊บหนึ่งจำได้ไหมที่จะบอกพี่โบว่ามันจะมีพักแบบเป็นสัญญาณนิดนึงเลย
เออใช่ใช่มันวืดแป๊บนึง แต่อันเนี้ยเสียวสุดจริงเพราะมันดิ่งแบบดิ่งซิมหาย
อีวินาทีที่มันพอเราแหงนตอนแรกเราแหงนใช่ป่ะพอมันคว่ำให้เราเห็นก่อนว่าเราจะเจอกับอะไรอ่ะท้องคือโหวงไปแล้ว
โอ้โห จริง
ตอนแม่นี่แล้วเดี๋ยวมันคว่ำหน้าเราลงเนี่ยเห็นป่ะ
เดี๋ยวอันเนี้ยเสียวชิมหายดู
ยังไง
โหอันนี้คือที่สุด ที่สุดอยากเล่นอีกโว้ย เดี๋ยวเปิดสคริปต์ให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะก็คือเจไหนกาเขาบอกว่าเครื่องเล่นนี้มีจุดเด่นที่ไม่เหมือนเครื่องอื่นเป็นเก้าอี้ลอยไม่มีพื้นทาคาบิชาเขาบอกว่าเครื่องเล่นนี้นะคะจะเป็นเริ่มต้นด้วยเริ่มมาจากความชัน 121 องศา โอ้ my god เราก็จะเล่นความเร็วด้วย speed จาก0ไปถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาแค่2นาทีอ่ะ
ไม่ใช่2 นาที
2 วิพูดผิด
ประมาณ 1.56 วิมั้ง
อ๋อ ตอนนี้คู่หัวไปแล้วเราอาจจะนั่งอยู่อย่างเงี้ยเฮ้ยเจมเจมเจม
ของฟูจิข้างหน้าโคตรสวย
one two วิ่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะเก็บเครื่องเล่นให้ครบ4ตัวหลักก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยไล่ถ่ายรูปแล้วก็กินข้าวอะไรเนาะเพราะเดี๋ยวมันจะออกมาหมดนะคะ แล้วก็ที่นี่มีอาหารเยอะมาก
เท่าที่เห็นป้ายนะ มีไก่ แล้วก็มีเครป มีขนม มีอะไรหมดเลยนะคะ
เรามาถึงทาคาบิชาแล้วนะคะอันนี้คือเครื่องเล่นที่แบบ หักมุม 121 องศา โอ้ my god คือเลือดจะไปเลี้ยงสมองทันไหมคือแบบแม่งหักแบบยิ่งกว่า 90 องศาเพื่อนๆคิดดูดิแค่ 90 องศาก็ตายแล้วนะร้อนไหมคะน้องเชน ตอนนี้เขาเดินจนเขาร้อนแล้วค่ะ
เขาหนาวมืออะ
เขาเอามือออกแล้วอ่ะทุกคนรีบมาเร็วต้องรีบหน่อยนะคะเพราะว่าทุกเครื่องเล่นที่มันฮิตๆมันก็จะคนเยอะมากๆตัว top 4เครื่องก็คือติด world record หมดเลยเหรอ World Record Guinness Book อะติดหมดเลยใช่ปะ4ตัว top
กี่ตัว
โอเคมันเลิศ คุณพี่เขากินเรียบเลยเนาะสรุปเรามาซื้อ priority pass นะคะขี้เกียจต่อคิวแล้วไม่ไหวยาวไม่ไหวราคา 1,400 เยนต่อคน อันนี้นะคะเดี๋ยวโชว์ป้าย
ตัวคุนานะของเรานะ
World Record
Guinness World
Let's go ค่ะจ้าจะได้เก็บอย่างเดียวให้มันครบๆนะคะแล้วก็ปล่อยตัวปล่อยใจ ทุกคนตอนนี้ก็คือลงมาจากเครื่องทาคาบิชาแล้วนะคะเป็นไงน้องชินโอ้ยตุ้มแม่เสียแบบตุ้มแม่
บอกแม่ค่ะ
โอ้คือเกลียดตรงที่มันแบบมีการ slow down ให้เราแบบกวนตีนคือแบบ เออซึ่งไม่ชอบทำใจเลยจะทำอะไรก็ทำแบบให้ค้างอยู่อย่างเงี้ยเออสนุกอ่ะไม่เคยรู้สึกชอบเครื่องเล่นไหนมาก่อนปกติไปเล่นแล้วมันจะเสียวแล้วก็ไม่อยากเล่นแต่เนี้ยคืออยากเล่นอีก เดี๋ยวไปเจอกันที่เครื่องเล่นต่อไปค่ะ Next station ตอนนี้นะคะเราก็มาพักแวะกันที่มอสเบอร์เกอร์ค่ะ
พักแวะแปลว่า
พักเที่ยง พักแวะพักเที่ยงนะคะ lunch
เติมพลังเติมพลัง
คือถ้าเราไม่เติมอะไรเข้าไปอ่ะแล้วเวลาจะอ้วกอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรออกมาไหนขอดูหน่อย spicy burger ใช่เปล่า
เจมลืมบอกเขาไม่เอา pickle
นี่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไปเล่นบ้านผีสิงกันซึ่งเป็นบ้านผีสิงที่น่ากลัวมากแล้วเขาบอกว่าแต่ละคนจะใช้ความยาวไม่เท่ากันตั้งแต่ 40 นาทีถึง 2 ชั่วโมง ทางนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ว่าเรากลัวผีมาก เดี๋ยวจะไปเล่นเหวี่ยงๆรอเพื่อนค่ะ ไม่กล้าเล่นอ่ะใครจะกล้าเล่นหรอ ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวเข้าไปส่งเพื่อนๆก่อนนะคะ โอ้โอ
มันคือเขาบอกว่ามันได้
ได้แค่33สู้ๆนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เสร็จแล้วโทรมานะ
날 바라보는 내 눈빛 속에 숨이 막혀 이유 모를 이런 두근거림은 난 처음인 걸.
ระหว่างเพื่อนเดินเล่นบ้านผีสิงนะคะ แล้วก็อาจจะเดินเล่นรอบๆกันเดี๋ยวพาทัวร์เหมือนเจอแบบพวกจุดชมวิวด้วยของภูเขาไฟฟูจินะคะ
에게 말할까 난 아무것도 할 수 없는 걸. 두근 두근 두근
มิสเตอร์ฟูจิซัง
쉴 새 없이 뛰는 심장은 매일 매일 설레이는 예감으로 가득한 걸.
ตอนนี้เรากำลังเดินไปเล่นที่ฟูจิยาม่านะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น King of Coaster คือมันยาวกี่นาทีนะเจมส์ใช้เวลา
จำไม่ได้เลยแต่คือมันยาวมันยาวเลยอะแบบยาวกัน
อ๋อ ก็คือเสียวด้วยยาวด้วย
เหมือนมันได้สองอย่างมั้ง มันยาวกับมันสูงสุดหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ ก็คือเท่ากับว่าเครื่องนี้อาจจะต้องต่อคิวนานนิดนึง เพราะว่ามันใช้เวลาเล่นนาน
เราเลือกเล่น หลังๆแล้วคิวมันก็จะเริ่มยาวแล้วนะ
เออแล้วคนแบบลงมายังข้างล่างเลยทุกคน 40 นาที เดี๋ยวรอกันค่ะ รอตั้ง 40 นาทีอันนี้
ไม่อันนั้นมันแต่ถ้าเทียบกันอะคือเขาพี่จำว่ามันวัดจุดที่แรงที่สุดของแต่ละเครื่อง
น่าจะหิวแน่เลย 40 นาที แต่ไปเจอกันค่ะ ตอนนี้ก็คือยาดมช่วยเราได้มากเลยนะคะ แต่ว่าผมมาแค่เดียว อ๋อ
แต่เดี๋ยวนะ
อันนี้คือระยะทางทั้งหมดขดอยู่ 20
เห็น kg ไหมมันคือกิโลกรัม
อ๋อโอเค โง่ โง่เลยเรา เวรกรรม
เชื่อเฉย
เวรกรรมเอ้
ระยะทาง 20 โลนั่งกี่นาที
ย โอ๊ยทำไงดีคนมันโง่อะ
นั่งจนแบบลงมาจับหน้าไม่รู้สึกอะหน้าแบบชาไปหมดเลย
ฮะ พ่อเนี่ยจะบอกว่าเสียวชิบหาย คืออันอื่นอ่ะมันยังเป็นแบบเสียวและสนุกอ่ะ แต่ด้วยความที่อันนี้มันยาวมากแบบหลายนาทีอ่ะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแล้วคือมันรู้สึกว่าเหวี่ยงแบบ
นั่งนานนั่งคุ้มมาก
จะตกจากเครื่องอยู่แล้วอ่ะก็เลยกลัว ให้เป็นเครื่องเล่นที่เสียวแล้วไม่อยากซ้ำแล้วค่ะ เครื่องต่อไปเดี๋ยวไปดูอะไรนะโดดอนปะแต่ไปดูอีกเครื่องเล่นหนึ่งนะคะ คือแต่เหมือนว่าไม่แน่ใจว่าเขาปิดไหมชื่อโดดอนปะหรือสักอย่างพูดไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าแบบเราไม่ได้ยินเสียงเขาเลยแล้วไม่เห็นเครื่องเล่นเขาแบบดิ่งดิ่งอะไรลงมาเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราขึ้นมาถ่ายรูปกันนะคะ
ขึ้นมา
ตรงที่จุดชมวิวมันก็จะเห็นน้องคุณมิสเตอร์ฟูจิเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยอะ
ทางที่เห็นภูเขาฟูจิด้วยซ้ำ จะอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะ
<laughs> ได้เหรอได้ดี เดี๋ยวเราจะไปเล่นเอเจไนกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
เออทำไมมันนิ่งจัง
อยากให้ทุกคนมาลองจริงๆอ่ะทำไงดีหรือเราซื้อตั๋วให้คนอื่นมาลองไหม
เอางี้ดีกว่าใครที่คอมเมนต์แล้วถูกใจพี่โบที่สุดพี่โบจะออกค่าตั๋วกับค่าเข้าให้ฟรีเมนต์มากันเยอะๆเลย
ลองไปดูคิว ไปไหน
พร้อมค่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยความฟินกันที่บนเครื่องนะคะ พูดเลยนะคะไอ้เครื่องเอเจไนกาคือ
มีแต่ผล
เล่นอีก10 รอบก็คือคุ้ม แค่ไหนฉันก็ยอมค่ะ ฉันไม่กลัวตายค่ะใช่ให้เล่นรวมๆกันเป็นร้อยรอบก็คงจะนั่งแบบชิลๆแค่นี้สิเนาะ
ก็คงจะนั่งกินลมชมวิวได้เลย
เออ จริง เล่นมือถืออะนอนเล่นมือถือเลยอะ
เออจริง
ทาคาวิชาเหรอ เหมือนผู้หญิงเป็นเมน
เดาอารมณ์ไม่ได้เลย เดี๋ยวดี
เหมือนลองใจอะ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
มาซ้ำสองนะคะ ทุกอย่างซ้ำสองหมดเลย 4.4 G Force ค่ะ let's go ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ หลังจากที่แบบ เกือบอุ้ยมือเย็นมาก คือเราสั่งอีแมนโมนี้มาแล้วคือมันสูงมาก ดูให้ดูทุกคน โอ้โห ตอนแรกคือไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ว่าพอได้น้องคนนี้ก็คือดีขึ้น ไม่สามารถตั้งสติในการพูดได้แบบรู้สึกพูดวกไปวนมานะคะ ขอไปกินตัวก่อนนะ ขอไปกินตัว ขอตัวไปกินก่อนนะคะ หนาวมากนะคะนาด้าเลี้ยงพวกเรา
โอ้ย เฮียดาน่ารักที่สุดเลย
ออนที่ไหน จริง
ทุกคนอย่าลืมไปให้กำลังใจเฮียได้เยอะๆนะ
ใช่ค่ะ ให้กำลังใจกรุณากดหนึ่งด้วยนะคะ ให้กำลังใจ
ลิ้นเริ่มแข็งพูดไม่รู้เรื่อง
มันก็ไม่ได้กินเลย
รอเล่น วันนี้ก็หมดวันไปแล้วนะคะกับวันของ Fuji Q Highland ค่ะ ขอถามสัมภาษณ์หน่อยว่าเสียวแค่ไหน1 ถึง 10
โอ้โห น้ำจะแตก
ทำอะไรจะแตกคะ
น้ำฉี่จะแตกเลย ไม่ไหวแล้วเนี่ย
นาดารู้สึกยังไงบ้างคะสวนสนุกวันนี้ ขอบอกเลยค่ะว่าคนเนี้ยหนีพวกเราตลอดไม่ยอมมาเล่น
ให้โควต้าเข้าเล่นละหนึ่งครั้งพอ
แหมมีบางเครื่องไม่ยอมเล่นค่ะ
ไม่ไหวจริง ก็เลยแค่บางอันพอขำ
ขำๆ
แต่ไม่ขำนะ
ขำละ
แต่ว่าสนุกดีหมายถึงว่า โอเคลองแล้วก็รู้สึกว่า ประทับจิตประทับใจ
อย่างนั้นพวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในช่อง JB Family ด้วยนะคะ บาย